ผิดอีกแล้วยายจ๋าโอ้ยจะออกมาประจานแม่ตัวเองทำไม ถึงอย่างไรแกก็คือแม่นะคอมเมนต์นี้คอมเมนต์จากวิดีโอ เงินหมื่นเป็นเศษเงินเนาะอยากได้อยากดีอยากรวยเหมือน ชาวบ้านนะคะกับเมียฝรั่งข้างบ้านเนาะในวิดีโอที่ปล่อยไปเมื่อวาน <laughs> บาปปากนะยายจ๋านะคอมเมนต์เหล่านี้เนาะ พูดเรื่องนี้ เรื่องพ่อเรื่องแม่คนอื่น บาปปูเสือรับค่ะ ยายจ๋าอยู่ตรงนี้เป็นกระบอกเสียง ได้ปลดปล่อย ได้ให้ทุกคนที่อยู่ในมุมไกลได้ระบาย และยายจ๋าก็ไม่ได้เอ่ยชื่อแม่ของใคร นะคะแต่อยากให้แม่ๆที่มีพฤติกรรมแบบนี้ เนาะคิดใหม่เคลียร์ตัวเองใหม่ ถ้ายังมีโอกาสที่พูดคุยกับลูกเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ลูกปลาบปลื้มปิติ ในหัวใจดีกว่าไหมนะคะหนึ่งสิ่งอย่าลืม ลูกที่เกิดมา ลูกไม่ได้เลือกที่จะเกิด นะ พ่อแม่อยากได้อยากดีอยากมีลูกตอนเล็กๆเลี้ยงได้อย่างทนุถนอมจนโต มีลูก ที่เขาทำงานหาเงิน ช่วยเหลือนะส่งเสียเรา ได้แล้วก็จงภาคภูมิใจย้อนนึกถึงชีวิตคนอื่นไม่ได้อย่างเรา ยังมีอีกมากมายเขาคนอิจฉาเราก็ยังเยอะแต่ทำไมเราถึงเอาลูกตัวเองไปเปรียบเทียบคนที่ได้ดีกว่าแล้วเอาความรู้สึก คำพูดนั้นมากระแทกมาทำร้ายลูกของตัวเอง นะคะเรื่องราวที่พูดกันอยู่ทุกวันนี้ อยากให้ทุกๆคนตื่นมีสติ ยอมรับความเป็นจริงและเข้าใจกันหันหน้าปรับกันคุยกันเคลียร์กันทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่ เนาะอยากให้เห็นอกเห็นใจผู้ที่ได้ออกมาหาเงินหาทองไม่ว่า เสาหลักของครอบครัวไม่ใช่แค่เมียฝรั่งนะคะการทำงานในต่างแดนหรือทำงานในกรุงเทพที่ส่งเสียและช่วยเหลือทุกคนได้ในแบบแรงที่เขาไหวก็ให้นึกถึงหัวใจเขาบ้างก็แค่นั้น หยุดเถอะยายจ๋าหยุดไม่ได้ จริงๆมาจนถึงขนาดนี้จะให้หยุดได้ยังไงตื่นตื่นกันบ้าง นะพร่ำเปล่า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 ว่าลูกสาวของท่านลำบากขนาดไหนหนาวเย็นเงินทองแต่ละบาทแต่สตางค์ช่วยเหลือกันเนี่ยเขาต้องแลกมาด้วยแรง เสียสละชีวิตตัวเอง นะ อย่าเรียกว่าประจาน อยากให้ข้อคิด และพินิจพิจารณา แก่แล้ว ไม่ใช่ว่าให้ลูกหลานคิดซะว่าแก่แล้วแก่เลย แก่ไม่มีหมองนะ เราปรับได้ โลกสมัยนี้เรียนรู้ได้นะฮะ ให้ลูกได้ภูมิใจในบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตเรา พอเฒ่าแล้วสุดท้ายเราก็กลับบ้านเก่าคือกันนะ ให้ลูกภูมิใจ และอยากให้ลูกพูดคำว่า อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรพ่อแม่ ให้ลูกได้ดูแลได้ปฏิบัติเนาะ ได้ลำบาก แบบนี้ไปโดนๆ เด้อ ให้ลูกสาวได้พูดคำนี้ให้ปลาบปลื้ม ไม่ใช่ให้เขาคิดอยู่ในใจ โอ้ย เมื่อไหร่จะไปสักที เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมสักที นะ โอ้ จบกันแค่ชีวิตนะ คำเนี้ยมันเจ็บปวด ยายจ๋าก็ไม่อยากให้ได้ยิน แล้วก็ไม่อยากให้แม่ๆ ทุกท่านได้ยิน ไม่อยากให้ลูกที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่งพูดเช่นกัน เพราะมันอาจสร้างกรรมกับความรู้สึกของเราเนาะ ว่าแล้วก็ไป คนบ้า คนเลว อยู่นี่เด้อ